น่าทึ่งมากเลย
เนวิล นายทำแบบนี้อีกแล้ว
อ๋อใช่ โทษที
พืชน้ำวิเศษแห่งทะเลสาบแถบไฮแลนด์
มูดี้ให้ฉันมา วันที่กินน้ำชาไง
นี่มีคนพูดถึงเรื่องของเขามากเกินพอแล้วทำไมเธอถึงไม่ไปคุยกับเขาเองล่ะ
ไม่เธอไปบอกเขาเองสิ
รอนปัญหาของเธอนะฉันเปล่าเธออยากให้ฉันว่าไง
ก็บอกสิว่าแฮกริดตามหา
อีกที โรโนอยากให้ฉันมาบอกเธอว่าไซมัสบอกเขาว่า ดีนรู้มาจากปาราวตีว่าแฮกริดตามหาเธออยู่
อย่างนั้นเหรอ เอ่อ อะไรนะ
อ่า อืม ใช่ฉันพูดว่าไงอะ
ก็พูดอย่างที่พูดเมื่อกี้แหละ
ดีนรู้มาจากปาราวตีว่า นี่อย่าให้ฉันต้องพูดอีกทีนะ แฮกริดตามหาเธออยู่
งั้นช่วยบอกกับโรนัล
ฉันไม่ใช่นกฮูกนะ